เมืองแห่งทะเลภูเขาหนาวที่สุดในสยาม เมืองแห่งอารยะวัฒนธรรมอันล้ำค่าร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีโบราณสำคัญแห่งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์พุทธสถานที่มั่นปักหมุดหยุดอบายเสริมส่งการปฏิบัติบูชาน้อมนำพาท่านสาธุชนร่วมบุญกุศลหล่อพระประธานพระพุทธอุดมมงคลหลวงพ่อทันใจ ประดิษฐานในอุโบสถสีทองสองชั้นไม้สักทองทั้งหลังหนึ่งเดียวในจังหวัดเลยร่วมบูชาแผ่นทองหล่อพระคารวะอริยสงฆ์มานั่งปรกปลุกเสกเทศนาธรรมตั้งแต่ค่ำยันเช้า เริ่มงาน 16-18 เมษายน 2564 กำหนดการ 16 เมษายนร่วมพิธีบวชชีพราหมณ์และสรงน้ำพระประจำปี 17 เมษายน เวลา 7 นาฬิกาเปิดบูชาแผ่นทองให้ท่านได้จารึกบันทึกชื่อไว้ในองค์พระ เวลา 14:39 นาทีได้เวลาอันเป็นฤกษ์มงคลเททองหล่อพระประธานพระพุทธอุดมมงคลหลวงพ่อทันใจสายอีสานรับอานิสงส์ทั่วกันนิมนต์พระเกจิอาจารย์จากทั่วทุกสารทิศมานั่งปรกอธิษฐานจิตยามค่ำสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ปฏิบัติธรรมสอดแจ้ง ถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ดีดีทีวีและสถานีวิทยุเครือข่ายพระพุทธศาสนาแห่งชาติตลอดงาน ร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองเลยเลขที่บัญชี 403-196-3777 ในนามพระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์เจ้าคณะตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยประธานจัดงานติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 089 840 4968 089 840 4968 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ รายการพิเศษนะครับสำหรับวันนี้นะครับเสียงธรรมจากวัดศรีอุดมวงศ์นะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับมานำเสนอกันที่จังหวัดเลยนะครับ วันนี้ทาง DDTV ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่เราได้มีโอกาสนะครับได้เข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็ได้มาดูกิจกรรมงานสำคัญในงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่นะครับประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดเลยนั้นมีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็เป็นดินแดนที่เรียกว่า มีคำขวัญที่ทุกท่านนะครับควรจะได้จดจำนั่นก็คือ แดนเกจิอาจารย์นะครับต้นตำนานเมืองเซไล เสมาหินทรายเรื่องชื่อนามระบือศูนย์ศิลป์สิรินธรนะครับถ้าท่านอยากรู้ว่าคำขวัญนี้เป็นมาอย่างไรลองแวะมาที่อำเภอวังสะพุงแล้วท่านจะรู้ว่า มาสถานที่แห่งนี้แล้วท่านจะไม่รู้ลืมนะครับแล้วที่สำคัญงานกิจกรรมที่เป็นงานยิ่งใหญ่ที่ขึ้นชื่อลือชาของอำเภอวังสะพุงโดยเฉพาะที่วัดศรีอุดมวงศ์นั้นได้สร้างสรรค์และก็รังสรรค์นะครับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาฝากเอาไว้มากมายในจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ดินแดนแห่งนี้ยังเป็นที่เลื่องชื่อเลื่องลือนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ของ อมตะเถราจารย์ชื่อดังนะครับที่เรียกว่าใครๆก็ต้องรู้จัก แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการแล้วก็เข้าไปรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมานมัสการนะครับท่านเจ้าวาดนะครับเจ้าคณะ ตำบล ศรีสงครามนะครับเราเป็นเจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์ด้วยนะครับคือพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะครับอยู่ในรายการกับเราครับสวัสดีครับนมัสการครับพระครูครับ
ขอน้อมน้อมต่อพระรัตนตรัยกับคารวะพระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกวัดด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแต่เหล่าญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายด้วยกัน ทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้เจริญพรโยม
ครับสาธุนมัสการครับพระครูครับดีใจแทนพระครูนะครับณวันนี้นะครับวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ย นะครับเป็นที่กล่าวขานกันมากโดยเฉพาะในวงการของพระพุทธศาสนาในภาคพื้นเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีตลอดไปจนถึงการรังสรรค์กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ผู้คนมากมาย
ครับ
นะครับเรียกว่าล้นหลามก็มาที่วัดเนี่ย นะครับมีแนวทางยังไงแล้วก็มีแนวคิดอย่างไรครับที่เรา เป็นต้นคิดในการคิดกิจกรรมต่างๆการปฏิบัติธรรมก็ดีงานกิจกรรม สร้างคนสร้างพระสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมามากมาย
คือแนวทางความคิด ที่อาตมามาอยู่ที่นี่
ครับ
ได้20 กว่าปี
20 กว่าปี
เบื้องต้นก็ได้ทำได้ศึกษาเรียนรู้ว่า อำเภอนี้หมู่บ้านนี้อำเภอนี้เขามี กิจกรรมอะไรบ้างของดีอะไรบ้าง
อ๋อ ครับ
แล้วก็อะไรที่มันควรรักษาไว้ก็รักษา
ครับ
สืบทอด
อืม
สารงานต่อ
ครับ
ก่องานใหม่เพิ่มกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมา
ครับ ครับ
ให้ทันยุคทันสมัยสังคมโลกปัจจุบัน
ฮะ
นั่นคือก็เลยว่าที่นี่ก็มีงานประเพณี
อืม
อย่างน้อยเขามีที่นี่ตำบลศรีสงครามก็คือมีเคารพบูชาเจ้าพ่อศรีสงคราม
อ๋อน่าใช่ใช่
เป็นหัวใจของเขา
ครับครับ
อยู่แล้ว
เจ้าพ่อศรีสงครามนี่หมายถึงท่านเป็นเจ้าเมืองเก่าที่นี่หรือว่ายังไง
เป็นเจ้าเมืองเป็นผู้ดูแลสมัยก่อนก็คือ
เป็นเจ้าเมือง ผู้ปกครองนะ
ในอดีตก่อนคำว่าผู้ใหญ่บ้านไม่มีนะ
ใช่ใช่เพิ่งมาเมียสมัยใหม่นี่
มีแต่ ก็เรียกว่าก็เรียกหัวหน้าเนี่ย
หัวหน้าครับ
หัวหน้า ผู้นำ
ครับ
แล้วก็เริ่มมา เริ่มมีผู้ใหญ่บ้านเริ่มมี
ระยะหลังๆ
กำนันอะไรต่างๆ
อ่าครับมีฝ่าย
ขึ้นมาสมัยก่อนก็คือว่า
ปกครอง
อาจจะเป็นทหารดูแลรักษาหมู่บ้าน
อ๋อ อ่าฮะ
ผู้คนในย่านนี้ให้ เคารพนับถือแล้วก็รักษาความสงบเรียบร้อย
ครับ
เขาจึงนับถือมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ตรงนี้เป็นเมืองหน้าด่านมาก่อน
อันดับมาก่อน
เป็นเมืองหน้าด่านมาก่อนเพราะฉะนั้นการมีผู้ปกครอง
บ้านนาหลักเนี่ยคือประวัติศาสตร์มีญาติโยมสามารถ
อืม
search ดูใน Google ได้ว่าประวัติศาสตร์
มีประวัติ
อำเภอวังสะพุงเมืองเซไล
ครับเมืองเซไล
มาอย่างไงเมื่อ เพราะนั้นคือประเพณีอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่พุทธศาสนาเข้ามาแล้วไม่ต่ำกว่า140 ปี
โอ้นานแล้วครับ
เข้าก่อนจังหวัดเลย
ครับ
หลักฐาน หินทรายเรื่องชื่อ
หินทรายเรื่องชื่อเนี่ยมีประวัติอยู่
หลักฐาน หลวงพ่อพระบางทรายขาว
ครับ
300 กว่าปี
300 กว่าปี
เพราะนั้นคือ ลุ่มแม่น้ำเลยเนี่ย มีประเพณีอันหนึ่งสงกรานต์
ครับ
ที่อาตมามาอยู่เป็นรับเป็นเจ้าวาดวันแรกเลยเขาจะมีแห่ต้นดอกไม้เครื่อง
อืม อ๋อครับครับมีการหายแล้ว
ต้นดอกไม้ก่อน
ครับ
ในสงกรานต์
อืม
สงกรานต์เริ่มต้นกันแต่แห่ดอกไม้ไปเรื่อยจนถึง10 กว่าวัน
ครับ
สุดท้ายก็จะมีต้นดอกไม้เครื่องดอกไม้เครื่องก็เหมือนผ้าป่าเราเนี่ย
<laughs>
มีสมุดปากกาดินสอมีแฟบมีสบู่เครื่องใช้ของพระเจ้าพระสงฆ์
ครับ
แล้วก็มีปัจจัย
ครับ
เล็กน้อยเอาไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
แล้วก็ ชาวบ้านเขาทำตั้งแต่รุ่นจากรุ่น
ครับ
ผู้เฒ่าคนกลางคน
อืม
ตั้งว่า ยุวชนเยาวชน
ครับ
ประชาชนและผู้สูงวัย
ครับ
การสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ แต่ที่น่าทึ่งนะครับพระครู น่าทึ่งตรงที่ว่าพระครูเอา แนวคิดอะไรที่รวบรวมชาวบ้านที่เรียกว่ากระจัดกระจายแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าวัดไม่ค่อยให้ความสนใจแล้วก็ ให้ความสำคัญกับวัดอย่างไรจนทุกวันนี้มีญาติโยมที่มาเรียกว่า มันคือมาเลยนะที่นี่มาไม่ใช่ว่าน้อยๆนะฮะคนที่เข้ามาที่วัด
เพราะว่า
ศรีอุดมวงศ์เนี่ยฮะ
คือทุกคนก็นับถือพุทธศาสนาอยู่แต่อาจจะศรัทธาไม่เท่ากัน
ศรัทธาไม่ถึง
เรียกว่าโบราณว่าศรัทธาหัวเต่าบ้างศรัทธา
อืม
นุ่นบ้าง
อ่า
ปิวไปตามลม
ครับ
นี่คือเราก็ต้องให้ ต้องสอนนิยมศรัทธา สัมปทาแต่เพราะด้วยปัญญาในพระพุทธศาสนา
ครับครับ
ในกิจกรรมในงานนั้นๆ
อ่า อืม
คือมารวมกันต่างคนต่างมีบ้านมีวัด
ครับ ครับ
มีครูบาอาจารย์อยู่แล้ว
ครับ
แต่เราก็ซื้อ หล่อหลอมมาให้ทุกคน ศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมวินัยแล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ยซึ่งเป็นสาวก
ครับ อืม
ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ เฉลี่ยศรัทธาให้เท่ากัน
ครับ
ไม่ใช่นั่นคือคนจะเข้าใจอันนี้อาจารย์ฉันอาจารย์มันจะเป็นการแยก
ครับ
เป็นก๊กเป็นเหล่า
อ่าฮะ
ทำให้พุทธศาสนานี่ สั่นคลอนได้
ใช่
ไม่เป็นปึกแผ่น
อืม
นั่นคือเราหล่อหลอมรวมใจ กันคือว่าให้มีธงว่าคำว่าชาติ
ครับ
คือพวกเรารวมกันในชุมชนเนี่ย
ครับ
พระศาสนา
ครับ
พระมหากษัตริย์ ที่อยู่กันยาวนาน
อืม ยึดสามสถาบันนี้มาเป็นหลัก
ครับ สามก้อนเส้า
ครับ
หุงข้าวสุก
<laughs>
เพราะว่าอีสานเนี่ยหุงข้าวเหนียวอยู่แล้ว
ครับครับ
เพราะนั้นคือถ้าเกิดขาดสามก้อนเส้ามันก็เลยหุงข้าวไม่สุก
ครับอืม
เรียกว่าแล้วก็เอาหลักธรรมที่ว่ารู้รักสามัคคีของในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9หลักธรรมก็มีสุขาสังกษะสามัคคี
ครับ
ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ
ครับ
มันยังประโยชน์และความสุขมาให้ ในชุมชนและสังคมระดับอำเภอจังหวัด
ครับ
จึงมีภาพรวมในงานสำคัญงานปฏิบัติธรรมวันพ่อวันแม่
อ่า
ให้คนรักพ่อรักแม่ก็ถือว่า สังคมก็จะดีแหละ
ครับใช่
แล้วก็ศรัทธา ในพุทธศาสนาตั้งมั่นในศีลธรรม
ครับ
หมู่ล่ารักษาศีลห้า
ครับ
เหล่านี้ทำให้คนไม่กล้าทำบาป
ครับ
อำเภออื่นจังหวัดอื่นเห็นข่าวตูมตามตูมตามเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างๆ
<laughs>
แต่สังเกตไหมในอำเภอวังตะพุงจังหวัดเลยเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวที่ว่า
ครับ
ร้ายๆเท่าไหร่
ครับรู้เป็นระเบียบเรียบร้อยดี
ใครมาแล้วรู้สึกว่า
อืม
เมืองเลยน่าอยู่
ใช่
ผู้คนน่ารัก
<laughs> ใช่ครับใช่
คือต่างคนต่างอยู่
ฮะ
คือไม่เบียดเบียนกัน
ครับ
นั่นก็คือ เงินคำกำแก้วหรือว่าลอตเตอรี่จึงหลั่งไหลมาที่นี่เป็นศูนย์กลางของประเทศ
<laughs> แหมแอบถามพระครูหน่อยเถอะว่า ข้างหน้าวัดเนี่ยมันเป็นตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่
แล้วเป็นตลาดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียนะ
ที่แรกอยู่ตรงอยู่ในเมืองนะ
ครับ
อยู่ในเทศบาลเมือง
แล้วยังไงมันถึงมาโด่งดังเอาที่หน้าวัดเนี่ยฮะ
พอดีตรงนี้เขาจากข้างในเมืองก็ดึงออกมามันที่โล่ง
อ๋อ
ที่จอดรถบ้าง คมนาคมสะดวกเข้าออก
ครับ
ไม่เบียดเบียนชาวบ้าน
อืม
เมื่อคนเยอะอาจจะมีขยุงขยะ
ครับครับ
เขาเรียกออกมานอกนี้ เมื่อออกมานอกพวกบ้านก็ตามมาแต่ก่อนมันเป็นที่โล่งๆ
ครับก็แอบบอกท่านผู้ชมเลยว่า ที่หน้าวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ยเป็นตลาดลอตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับ วันที่เขาจะมาซื้อขายเป็นตลาดลอตเตอรี่เนี่ยจะมีการมาแลกเปลี่ยนหรือว่าอะไรต่างๆกันแล้วเนี่ยในตลาดแห่งนี้มากมายน่าจะเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับท่านที่ติดตามข่าวทางสถานีโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยจะได้เห็นว่าบรรยากาศของการซื้อขายลอตเตอรี่ที่เนี่ยคึกคักมากทีเดียวนะครับเรียกว่า เงินทองนี่สะพัดไม่ใช่น้อยทีเดียวนะฮะ
ทำให้ GDP หรือว่าเศรษฐกิจของจังหวัดเลยวังสะพุงดี
ครับดูแล้วพุ่งเลยนะฮะ
แล้วก็พวกแม่ค้าแม่ขายก็มาขายของตั้งแต่ขายตั้งแต่ กับข้าว
ได้ทุกอย่าง
ของกินของฝาก
ได้หมดเลย
ได้หมดเขาก็ไปเช่าร้านกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ ผัก
ฮะ
ต่างๆ
เอาหงอาหารพวก
ที่
ของที่จะไปทำกับข้าวมีพร้อมเลยเหมือนตลาดสดนะฮะ
เงินก็สะพัดอยู่ในวังสะพุงนี่แหละซื้อขายกัน
ใช่ ใช่
ก็คือคำว่าสะพัด ในตัวตลาด นั่นคือวัดศรีนวงศ์ก็เลยอยู่ตรงข้ามกัน
ครับ
อยู่ตรงข้ามกันแล้วญาติโยมก็ได้มาทำบุญ ใส่บาตรอยู่ที่วัดกิจกรรมงาน
ครับ
คือเวลามีงานก็ต้องผ่อนรับผ่อนสู้กับทางนู้นว่าถ้าเขามีงานเราก็ไม่มี
อัน อ่า ครับ
ถ้าเขามีงานเรามีงานเนี่ยไม่มีใครมาช่วยงานวัด
จ้าเอกันก็ไปทางนู้นกันหมด
เพราะหนึ่งเขาเป็นแม่ค้า
ใช่ก็ต้องทำมาหากิน
ขายกับข้าวขายลูกชิ้นขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ขายอาหาร
อ่าใช่
บางคนก็ขายลอตเตอรี่ต่างๆนี่คือเราก็ต้อง
ครับอ่า
ดูวันเวลาที่มันไม่ตรงกัน
ครับ
อย่างวันที่ อย่างที่วางวัดศรีนวงศ์ได้กำหนดงาน
ครับ
เททองหล่อพระองค์ประธาน
อืมอืม
โบสถ์สีทองสองชั้น
ครับ
หลวงพ่อพระพุทธอุดมมงคลเนี่ย
ครับ
หรือว่าวงเล็บหลวงพ่อทันใจเนี่ย
หลวงพ่อทันใจ
จึงกำหนดวันที่
อืม
16
16ก็เริ่มแล้ว
ลอตเตอรี่เขาไม่ขายแล้ว
ก็หยุดแล้ว
หยุดแล้ว
เพราะวันที่16เขาวันหวยออก
แล้ว17ก็คือวันนี้คนกลับมา
ครับ ครับ
วันว่าง แล้วสงกรานต์
ครับ
กลับมาหาพ่อหาแม่
อืม
ก็เลยเอาวันนี้เลิกหามยามทีเลยจะประกาศให้กับญาติโยมรู้ว่าวันนี้เราจะมีการเททองหล่อพระ องค์ประธานอุโบสถสีทองสองชั้น
โอ้สวยมากสวยจริง
แล้วก็อยากให้ญาติโยมชาว จังหวัดเลยหรือจังหวัดใกล้เคียงประเทศไทย
ๆครับ
ที่ชมดีทีวีอยู่
ฮะ
ได้มีโอกาสร่วมกัน
ครับ
ตามทาง งานนี้จึงได้ เชิญหรือว่า สถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตย
ครับ
DDTV ช่อง 232 หรือช่อง
ครับ PSI ช่อง PSI
PSI หรือช่องอื่นๆหรือว่าติดตามทาง
ครับ
YouTube
หรือทาง
วัดศรีดำวงศ์
ครับ
ติดตามทาง Facebook Live
ครับ
ธรรมะอากาลิโกหรือเพจทาง CFM88
ครับ CFM88 หรือ DDTV เนี่ยนะฮะก็จะมีออกอากาศ
สามารถที่จะติดตามร่วมสะพานบุญได้
อ๋อครับเปิดโอกาสบุญให้ญาติโยมยังไงฮะ
แล้วก็ เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ร่วม จองทอง
อ่า
งานนี้โฟกัสที่การทอง
เพราะตอนนี้ต้องใช้ทองก็ว่าต้องใช้เป็นตันนะพระครู
ช่างบอกว่าประมาณตันกว่า
โอ้โห
เกือบตัน200อ่ะ
องค์ไม่ใช่เล็กนะฮะ อืม
คือความกว้างของหัวเข่านี่เมตรยี่แล้วความกว้างของฐานลงมาล่าง
โอ้โห ครับ
คือพระ พุทธอุดมมงคลเนี่ยเป็นรูปลักษณะเหมือนสีลานช้าง
อ๋อเป็นศิลปะแบบล้านช้าง
คือ จะคล้ายๆกับหลวงพ่อพระไสยหนองคาย
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่าให้พื้นที่อีสานเหนือ
ครับ
แล้วก็ ความสูงเนี่ยประมาณเมตร3 เมตร9
3 เมตร 9โอ้โหสูงกว่าห้องส่งอีกนะเนี่ย
สูง
สูงกว่าห้องส่งอีกครับ
แล้วก็ความใหญ่ของฐานข้างล่างเนี่ย2
อืม
เมตร
โอ้โห
ความลึกประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
เพราะนั้นคือองค์ใหญ่น้ำหนักเป็นตัน
ไม่ได้เล็ก นั่นสิฮะ
นะ
อืม
จึงใช้ทองเยอะ
ครับ
ก็จึง เจ้าภาพก็มีแล้วล่ะโยม
ครับ
เรียกโยมสาโรจน์หรือโยมเกษตรวิทย์
ครับ
เพิ่นภาวนาเพิ่นได้กราบ ครั้งแรกเพิ่นได้กราบหลวงพ่อ
อืม
พุทธอุดมมงคลองค์จำลอง
ครับครับ
พอกราบเสร็จแล้ว เพิ่นก็บอกว่าผมขอเป็นเจ้าภาพได้ไหม
นี่ถือโอกาสนี้เลยนะเอาสักคนเดียวเลย
เสร็จแล้วก็เลยว่าเอาได้โยม
ครับ
บอกเท่าไหร่แล้ว ช่างเขาปรารภไว้ประมาณ 550,000 คือเฉพาะค่าโน่นค่านี่ค่าขนย้ายมาอุปกรณ์ของเขาเนี่ย
ครับ อืม เออ ใช่ ค่าพิธีเลยด้วยเนาะ
550,000แต่พิธีของเรา
พิธีของเรา
ฐานของเราอิฐบล็อกของเราฟืนของเรา
ครับ สถานที่ของเรา
หมด
การจัดงานค่าน้ำค่าไฟหมดทุกอย่าง
เขาในค่าแรงอะค่า
อืม
ทองบางส่วนมา
ครับครับ
ส่วนอื่นเราต้องหาเขาขึ้นมาเอง
อ๋อครับ
ก็เลยว่าโยมเป็นได้
ครับ
ส่วนอื่นๆอาตมาก็จะขออนุญาต บอกบุญให้กับญาติโยมได้มีส่วนร่วมทั้งประเทศไทย
นี่แหละโอกาสของเราโอกาสของเราได้ร่วมสร้างนะฮะ
เพราะว่าอยากอย่างน้อยองค์หนึ่งคืออยากให้ญาติโยมฝากชื่อไว้ในองค์พระเนี่ย
ครับ
เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนคน
โอ้ยิ่งดีรวมพลังให้เยอะๆนะฮะ
ครับแล้วอธิษฐานจิตในวันที่
อืม ครับ
งานก็คือวันที่16ก็จะบวชชีพราหมณ์
16นี้บวชชีพราหมณ์นะฮะ
บวชชีพราหมณ์แล้วก็
ส่งน้ำพระ
อีสาน
อืม
เพราะว่าก่อนจะเทพระก่อนจะฉลองบวชก็จะมีวิธีการบวชชีพราหมณ์ก่อน
อ่า
ปฏิบัติธรรมรักษาศีล
อืม
วันต่อมาก็คือว่าศีลบริสุทธิ์แล้วก็ จับสายศีลอธิษฐานจิต
ครับ
รวมพลังเททอง
โอ้โห บวกกันมาเท่าไหร่
เรียกว่า มวลสารดีพ
อืมิ
ธีขลัง
พิธีขลัง <laughs> โอ้
แล้ววัตถุออกไปมันก็จะทำให้
ใช่
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่
ครับ
แน่วแน่
ครับนี่งานดีพิธีขลังแล้วเนี่ยยังมีเกจิอาจารย์ดังทราบว่าโอ้โหเอาระดับเต็งหนึ่งของอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยมาเลยทีเดียว
จังหวัดเลย
มีองค์ไหนมาฮะ
ก็ อย่างน้อยคือต้องเอาวันที่แล้วก็มาวันที่ 17เวลา3
ครับ
โมง
17 3 โมง
3 โมงเช้า 3:39 นาทีก็พิธีบวงสรวง
ครับ อ๋อตอนเช้านะฮะ
เบิกเลิกเบิกชัยบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวา
ครับ
บ่าย 2 โมง ตรงก็เตรียม
อืม
พระที่นั่งอธิษฐานจิตก็เตรียมพระยันโตก็เตรียม
ครับ
ประธานฝ่ายฆราวาสก็ต้องเตรียม
อืมเตรียมพร้อมมาละ
พอ 3 โมงพอทองสุกแล้ว 3:39 เทเลย
อ๋อ
1 2 3ก็ทยันโต
พยันโตพร้อมกัน
ญาติโยมอธิษฐานจิตนั่งอธิษฐานจิตหลับตาภาวนา
ครับ
พุทโธสัมมาหังยุบหนอพองหนอตามโอกาสเรา
ครับ
แล้วครูบาอาจารย์ที่มานั่งอธิษฐานจิตในวันนั้นก็คือ
อืม
ฝ่ายปกครองก็มี
ครับ
สายมหานิกายแล้วก็คือพระราชปิชามุนีด็อกเตอร์เจ้าจังหวัดเลย
อ๋อ ครับเจ้าคณะจังหวัด
แล้วก็หลวงพ่อภาวนาพระครูภาวนาวิสุทธิ์
ครับ
ในวิปัสสนาสายวิปัสสนาอยู่แล้ว
ครับ โอ้โห
วัดนี้เขาดังอยู่แล้ว
อืมอืมแน่นอน
แล้วก็หลวงพ่อพระครูอุดมคุณากรซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่อายุมากพรรษาเยอะ
ครับ ครับ
วัตถุมงคลที่ออกไปภาคใต้เนี่ยว่า นิยมชมชอบกันเยอะ
<laughs> ถ้าพูดถึงก็ว่าโอ้อยากได้กันทั้งนั้นแหละฮะ
ครับเสร็จแล้วก็
ครับ
นิมนต์มา
อืม
แล้วก็หลวงพ่อวิไลนี่ก็บารมีเมตตาสูงหลวงพ่อวิมาวิสารโท
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นนักเทศน์และบรรยาย ทีมงานธรรมะอากาลิโกที่ปรึกษาแล้วก็อยู่ในสายหนองประพง
อ๋อ ครับ
แล้วก็อีก 2-3 รูปตามมา
อืม
แล้วก็สายทอ สายปกครองสายทอก็คือพระภัทรธรรมสุธี
ครับ
ซึ่งเป็นหลวงพ่อจังหวัด
อืมครับ
วัดอารามหลวง
ครับ
วัดเลยหลง
อ๋อวัดเลยหลงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะก็รู้จักกันดีนะฮะ
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศรีจันทร์วรรณโพ
ใช่หลวงปู่ศรีจันทร์ครับ
เสร็จแล้วก็ หลวงพ่อ พระราช สุเมธี
อืม
วัดโคตุมนาราม
ครับอ๋อ
ที่ปรึกษาเจ้าหน้าจังหวัดเป็นพระเถระ80
ครับ
กว่าพรรษา80 กว่าปีแล้ว
<laughs>
พรรษาก็มาก
หลวงพ่อวัดภูตุมนี่เมตตามากนะฮะ
ครับ
เมตตามากนะ
แล้วก็หลวงพ่อหลวงปู่ดาด
ก็ ครับ
แห่งวัดโคกมน
ครับ
ลูกศิษย์หลวงปู่ชอบ
โอ้ยแต่ละองค์ที่พูดมานี่ผมว่าถ้าท่านฟังอยู่ตรงนี้ผมว่าอยากมาเลยนะฮะจริงๆคว้ากุญแจรถได้อยากจะมาเลยนะฮะเพราะว่า
แล้วก็หลวงปู่สำลี
หลวงปู่สำลี
ซึ่งปีอันนี้ก็80 กว่าปีละพรรษาเยอะ
โอ้โหพรรษาเยอะพรรษาเยอะ
ลูกศิษย์หลวงปู่หลุย
ครับใช่
แล้วก็ที่กำลัง
อืม
มาแรงที่คนเคารพนับถือหลวงปู่สมศรี
โอ้โห
วัดป่าเวฬุวัน
ถ้าองค์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะโอ้โห
มีความเมตตากับโรงพยาบาลกับสถานที่ต่างๆ
ครับ อืมอืม
มากมาย
ครับ
เพื่อก็เมตตามาให้
มาจริงถ้ารับนิมนต์เลยใช่ไหมฮะ
รับแล้วรับซอง
หลวงปู่สมศรีเนี่ยนะ
รับแล้ว
โอ้โห ถามจริงเป็นนิมนต์ได้ยังไงฮะ
ไป
คิวท่านคิวทองเลยนะฮะ
จับตัวเอง กว่าจะรับได้ใช้เวลา30 นาที ก็ตัดสินใจนานนะ
ยาก ยากจริงยากจริงๆนะครับไม่ใช่นิมนต์ง่าย
ไม่สบาย
ครับ
ถ้าสบายเนื้อสบายตัวจะรับอยู่แล้วแหละคือว่าจะไปดีปีนี้ว่าช่วงนี้ไม่สบาย
อ่าฮะ อืม ท่านออกงานเยอะนะแล้วก็โอ้โหคิวนี้ถ้าไม่มีว่างเลย
แล้วก็หลวงปู่สวัย
หลวงปู่สวัยด้วยโอ้
วัดถ้ำผาบิ้ง วัดที่หลวงปู่มั่นมาภาวนา
แล้วเรา ใช่ครับ
หลวงปู่หลุยจำพรรษาอยู่
หลวงปู่หลุยครับ
ประมาณ5 พรรษา
โอ้โห
นั่นแหละ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
12 รูป12 องค์
เอาแล้วท่านคิดดูแล้วกันนะงานเนี้ยถ้าไม่มาเป็นเจ้าภาพสักครั้งหนึ่งผมว่าหาโอกาสอย่างนี้ยากมาก
ที่นั่งภาวนา แล้วก็
นะเพราะกว่าจะนิมนต์ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
แล้วครูบาอาจารย์มานั่งชยันโตระดับพระเถระผู้ใหญ่เหมือนกัน
โอ้โห โอ้โหดีวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ยผมว่าสมชื่อจริงๆเพราะว่าจัดงานทุกครั้งครั้งคราใดก็แล้วแต่นะถ้าพระครูอุดมวรานุวัฒน์จัดเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าสะดุ้งกันทั้งเมือง
อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ทางฆราวาสแล้วก็เชิญผู้ว่าราชการจังหวัด
นะครับ โอ้ท่านผู้ว่าก็มา
ผอ. สำนักงานพุทธวัฒนธรรม
ครับ
ท่านนายอำเภอผู้กำกับแล้วก็ท่านนายก เทศมนตรีนายกอบต.ในเขตใกล้เคียง
นี่ยกเมืองมาทั้งหมดเลยมั้งฮะ
ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ผอ.โรงเรียน
ครับ
ต่างๆ
โอ้
บุคคลแล้วนี่คือเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วไง
อืมครับ
คือวัตถุมงคลหรือว่าเหรียญหรือว่าหลวงพ่อที่เราครูบาอาจารย์มาอธิษฐานจิตเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะประสบความสำเร็จที่เราสมความปรารถนา
อืมใช่ใช่
คือความหมายท
จากความหีมาย
่อาตมานี่เชิญมานิมนต์มาเนี่ยคือความหมายมันมี
ครับ ครับ
แล้วหลังจากเททองหล่อพระไปแล้วเนี่ยอีกประมาณ5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีหลวงปู่เหล่านี้ก็จะไม่มีละ
ใช่
แล้วก็อายุหลายละ
ก็อายุมากแล้ว
แล้วเราจะปลื้มใจหลวงปู่นี้ก็มาหลวงปู่นี้ก็มาหลวงปู่นี้ก็มาหลวงพ่อนี้ก็มา
ครับ
ท่านนี้ก็มา
มาเถอะงานเนี้ยผมเชิญชวนจริงๆนะว่า งานวัดศรีอุดมวงศ์ระหว่างวันที่16ถึง18เนี่ยเมษายนถ้าท่านไม่มาเนี่ยจะหาโอกาสจัดงานอย่างนี้ไม่อีกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ายกมาทั้งเมืองเลยเนี่ยยกมาอยู่ที่วัดศรีอุดมวงศ์ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็ท่านที่ถือโอกาสนี้นะฮะจะเป็นเจ้าภาพทองเหลืองก็ดีที่พูดว่าทองทองนี่หมายถึงทองเหลืองนะแต่ใครจะเอาทองคำมาร่วมก็ไม่เป็นไรนะครับหรือจะเอา โลหะที่ผสมเอามาใส่รวมก็ไม่เป็นไร
จะเป็น
นะครับ
เงินเป็นนาค
เป็นเงินเป็นนาค
เป็นทองเหลืองที่
ทองเหลืองทองแดงนะ
อันนี้สามารถที่จะมาหลอมเป็น
ครับ
องค์พระได้
เอามารวมได้นะครับเรายังมีเวลานะระหว่างที่ท่านชมรายการตัวนี้นะฮะก็ฝากเบอร์ไว้ให้นิดกันแล้วกันเพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะครับก็บอกให้ทุกท่านได้ทราบว่าถ้าท่านสนใจเราฝากเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอเอาไว้ให้นะครับมี3เบอร์ด้วยกันนะครับก็ฝากเอาไว้นิดที่089
บอก
840 4968นะครับแล้วก็
อันนี้เบอร์เจ้าวาดเนาะ
อันนี้เบอร์เจ้าวาดโดยตรงนะเบอร์พระครูนะ
089 840 4968
4968นะฮะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง
เบอร์ที่ 2
เบอร์สถานีนะครับ
เบอร์สถานี
093
3 085
085 1122 แล้วก็เบอร์เจ้าหน้าที่รับสายนะครับติดต่อได้เลยทุกคนทุกเบอร์นะครับ061 156
1122 061 156
4282นะได้ขึ้นให้หน้าจอนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับมาไม่ได้จริงๆแต่ศรัทธาตรงนี้อยากจะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยเข้ามาร่วมงานตรงนี้จะเป็นเจ้าภาพทองก็ดีนะครับหล่อพระก็ดีนะครับก็สามารถที่จะ
4282
โอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองเลยนะครับในนามพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะครับหมายเลขก็ขึ้นให้หน้าจอเช่นกันนะครับที่หมายเลขบัญชี403นะครับ196 3777นะครับ403 196นะครับ403
403
196 3777นะขึ้นในหน้าจอนะครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับก่อนที่เวลาจะหมดเวลาเนี่ยนะฮะทิ้งท้ายรายการนิดนึงพระครูท่านจะได้เชิญชวนแล้วก็อานิสงส์แห่งการ สร้างพระหล่อพระพระพุทธอุดมมงคลวัดศรีอุดมวงศ์นะครับจะมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังแค่ไหนนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับกราบอาราธนานิมนต์ครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย
นิมนต์ครับ
ทั่วประเทศไทยที่ชมสถานีโทรทัศน์ดีทีวีอยู่
ครับ
ก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันเททองหล่อพระประธานอุโบสถสีทอง2 ชั้น
ครับ
เพราะว่า หลวงพ่อพุทธอุดมมงคล วงเล็บหลวงพ่อทันใจ
ครับ
องค์นี้ก็หน้าตักฐาน2 เมตร 9 ความสูง3
ครับ
เมตร 9ให้ญาติโยมได้มีส่วนร่วมมีส่วนกระทำครั้งนี้
ครับ ฮะ
ก็ขอเชิญญาติโยมทั่วประเทศไทยเลย
ครับ
บอกพี่บอกน้องบอกญาติบอกโยมบอกญาติธรรมมาร่วมกัน
ฮะ
ตามเบอร์โทรศัพท์
ฮะ
หรือว่ามาไม่ได้ก็ตามเบอร์ธนาคารที่ขึ้นหน้าจอ
ก็ได้นะฮะ
ก็ได้ญาติโยมก็สามารถที่จะมามีโอกาสร่วมสร้างคุณงามความดีเพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนา
ฮะ ครับ ครับ
สถิตสถานไว้ใน วัดศรีเรื่องวงศ์ตำบล ศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครั้งนี้เจริญพร
ครับ ครับ ครับสาธุครับผมจะบอกตรงๆเลยว่างานนี้ไม่มาไม่ได้หรือไม่ร่วมก็ไม่ได้นะครับเพราะการจัดงานครั้งนี้ไม่ใช่จัดขึ้นง่ายๆนะต้องใช้พละกำลังต้องใช้สติปัญญาต้อง มีทุกอย่างต้องเอาออกมาหมดนะครับเพื่อให้งานครั้งนี้สมบูรณ์ที่สุดนะครับสมศักดิ์ศรีนะครับกับวัดศรีอุดมวงศ์ซึ่งท่านจัดงานแต่ละครั้งนั้นเป็นที่ฮือฮาและกล่าวขานกันมาแล้วทั่วประเทศแล้วมีการถ่ายทอดสดจากทางสถานีโทรทัศน์ดีดีทีวีตลอดงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรายการนะครับก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าโบสถ์ สองชั้นสีทองเนี่ยนะครับภายในเนี่ยเขาบุด้วยไม้สักทั้งหมดเลยสวยงามมากให้ท่านมาชมแล้วก็ได้มีโอกาสได้มากราบไหว้ได้มาสักการะนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้นมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับพระครูศรี อุดมวรานุวัฒน์เป็นอย่างสูงที่ท่านได้เมตตานะครับมาออกรายการกับเราวันนี้นะครับนมัสการขอบพระคุณครับ
เจริญพร
นะครับก่อนที่ลาจากไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับเทศกาลปีใหม่นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดหนี้หมดสินนะครับทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ